เรามาต่อกันในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสองนะคะ ข้อที่สามค่ะ ประเทศไทยใช้พลังงานจากแหล่งต่างๆ เช่น น้ำ แสงอาทิตย์ ลม ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กระทรวงพลังงาน ได้รายงานปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ในการผลิตไฟฟ้า พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ ปริมาณการใช้ถ่านหินลิกไนต์ในการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปริมาณก็คือจะหน่วยเป็นล้านตันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งหรือ เอ้ย แผนภูมิ อ่ะ เป็นกราฟเส้นนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ แสดงตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ ตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ยปีละกี่ล้านตัน ในการหา หาค่าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิธีการคือเราจะนำปริมาณถ่านหินที่ใช้ทั้งหมดมารวมกันนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาหารด้วยจำนวนปี จำนวนปีในที่นี้คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจำนวนทั้งหมด ห้า ปี คือเรารวมกันได้เท่าไหร่นำมาหารด้วย ห้า ก็จะเป็นปริมาณเฉลี่ยที่ใช้นะคะ อ่ะ มาดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ก็คือหา ปริมาณถ่านหินที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ก็เขียนเลยว่าหาปริมาณ ถ่านหิน ที่ใช้ ทั้งหมด อ่า ก็คือตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ จะได้ เราก็นำเนี่ยตัวเลขทั้งหมดเลยเนี่ยมารวมกันนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามา หากันในกระดาษทดค่ะ ก็บวกกันตามปกติค่ะ อ่า หก เจ็ด แปด นะคะ เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสาม ยี่สิบเก้า ใส่เก้าทดสอง หกบวกสี่เป็นสิบ บวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสาม ใส่สามทดสอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แสดงว่าใช้ถ่านหินไปทั้งหมดเลยเนี่ย แปดสิบสามจุดเก้าแปด ล้านตันนะคะ ก็เขียนเลย ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็จะหาปริมาณถ่านหินเฉลี่ยนะคะ หาปริมาณ การใช้ถ่านหินเฉลี่ย ก็จะได้ แปดสิบสามจุดเก้าแปด หารด้วยห้า ก็มาหารในกระดาษทดนะคะ ห้า อะไรใกล้เคียงแปดที่สุดก็คือ ห้าหนึ่งห้า ค่ะ แปดลบห้าเหลือสาม ดึงสามลงมา ห้าอะไรใกล้เคียง สามสิบสาม มากสุดคือ ห้าหก สามสิบ ค่ะ อ่า ดึงเก้าลงมานะคะ ผลหารใส่จุดทศนิยมด้วยค่ะ ห้าอะไรใกล้เคียง สามสิบเก้า ก็คือ ห้าเจ็ด สามสิบห้า <coughs> ลบกันเหลือสี่นะคะ ดึงแปดลงมา ห้าอะไรใกล้เคียง สี่สิบแปด มากที่สุดก็คือ ห้าเก้า สี่สิบห้า ลบกันเหลือสาม เติมศูนย์นะคะ แล้วก็ดึงลงมา ห้าอะไรให้ได้ สามสิบ ก็ ห้าหก สามสิบ ก็หาลงตัวพอดีเพราะว่าเราเติมศูนย์นะคะ ก็จะได้ปริมาณเฉลี่ยที่ใช้ในแต่ละปีก็คือ สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก ล้านตันนั่นเองค่ะอ่ะ เราก็สรุปดังนั้นค่ะ ดังนั้น ตั้งแต่ปี พศสองห้าห้าหก ถึง พศสองห้าหกศูนย์ การไฟฟ้า ฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทย ใช้ถ่านหินลิกไนต์เฉลี่ย ปีละ ปีละ สิบหกจุดเจ็ดเก้าหก ล้านตันนะคะ อันนี้ก็เต็มเลย ตรงนี้เป็นตอบเลขไทยนะคะ มีเกร็ดความรู้ตรงข้างล่างนิดนึงนะคะ คือลิกไนต์เป็นถ่านหินชนิดหนึ่ง ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับให้พลังงานความร้อนและผลิตไฟฟ้านะคะ ก็เสร็จแล้วในแบบฝึกหัดที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ